ครับกลับมาช่วงสุดท้ายของ Thailand Only นะครับช่วงนี้เอาใจคนรักสแตมป์
ค่ะ สแตมป์แปะจดหมายนะ
สแตมป์แปะจดหมายเนี่ยนะครับเขาบอกว่า
ค่ะ
ทางไปรษณีย์ไทยนะครับได้จัดงานแสดงตราไปรษณียากรโลกพ.ศ.
ค่ะ อืม
2556 ขึ้นนะครับที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนนะครับเนื่องในโอกาสครบรอบ 130 ปีกิจการไปรษณีย์ไทยนะครับ
โอ้ค่ะ
งานนี้พิธีกรภาคสนาม
น้องนางของเราพาคุณผู้ชมไปดูกันนะคะสำหรับคนรักสแตมป์บางคนก็ชอบสะสมสแตมป์แปลกๆสวยๆกับเก่าแก่ก็มีนะคะเขาบอกว่ามีสแตมป์ที่ชนะการประกวดจากทั่วโลกและหาดูได้ยากบางชุดเนี่ยมูลค่า75
ครับ ครับ ครับ
ล้านอะสแตมป์มาค่ะ
มันเป็นพวกนี้มันเป็นมูลค่าแล้วก็เป็นคุณค่ามันประเมินกันไม่ได้นะบางครั้ง
ของทางจิตใจ นะคะแล้วก็มีสแตมป์ที่เป็นดวงแรกของประเทศไทยไปดูกันว่าหน้าตาดวงแรกเนี่ยจะเป็นยังไงไปกับน้องนางเลยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมชาว Thailand Only นะคะ วันนี้นางมาอยู่ที่งานแสดงไปรษณียากรโลกหรือว่าสแตมป์โลกนั่นเองค่ะ ซึ่งจัดที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนชั้น 5 ค่ะ ภายในงานนะคะจะรวบรวมสแตมป์ที่ชนะการประกวดสิ่งของสะสมจากทั่วโลกเลยล่ะค่ะ รวมไปถึงสแตมป์ที่หาดูได้ยากและที่สำคัญนะคะ มีสแตมป์ที่ราคาแพงที่สุดด้วยค่ะ เนื่องในโอกาสครบรอบ 130 ปีกิจการไปรษณีย์ไทยและสแตมป์ดวงแรกของไทยนะคะ บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด จึงได้จัดงานแสดงตราไปรษณียากรโลก 2556 หรือว่า Thailand 2013 World Stamp Exhibition โดยรวบรวมสแตมป์ที่ชนะการประกวดสิ่งสะสมมาจากทั่วโลกค่ะ และสแตมป์ที่หาดูได้ยากรวมมูลค่ากว่า 1,000 ล้านบาทค่ะ บางดวงนะคะสูงสุดถึง 70 ล้านบาททีเดียวค่ะ ซึ่งจะจัดอยู่ในห้อง Cross of Honor นั่นเองค่ะ และตรงจุดที่นางยืนอยู่ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นจุดที่แสดงสแตมป์ที่หายากของโลก ถือได้ว่าสแตมป์ดวงนี้นะคะ มีมูลค่าสูงถึง 75 ล้านบาททีเดียวค่ะ หลายคนนะคะอาจเคยได้ยินว่าสแตมป์ดวงนี้เป็นสแตมป์ดวงแรกของประเทศอังกฤษและของโลกค่ะ แต่ว่าเจ้าสแตมป์ดวงนี้มีคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับนักสะสมคือ เป็นสแตมป์ที่มีราคาแพงถึง 75 ล้านบาทค่ะ สแตมป์ของรัฐบิเชียสนะคะ ก็คือเป็นสแตมป์ของอาณานิคมอังกฤษ ซึ่งเป็นสแตมป์ดวงแรกหลังจากที่อังกฤษนะคะเข้าไปครอบครองค่ะ ครั้งแรกที่พิมพ์นะคะ ก็จะมี2สีด้วยกันคือสีน้ำเงินและสีส้มค่ะ สีละ 500 ดวงค่ะ โดยใช้แม่พิมพ์เดียวกัน พิมพ์เพื่อที่จะทดลองใช้ส่งการ์ดงานเลี้ยงของภรรยาผู้ว่าของรัฐนั้นค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม คศ 1840 อังกฤษก็ได้มีการพิมพ์สแตมป์ที่ค่อนข้างสมบูรณ์ออกมาเป็นรุ่นแรกอย่างเป็นทางการค่ะ เป็นดวงตราไปรษณีย์หรือว่าสแตมป์ดวงแรกของประเทศและของโลกค่ะ ได้จัดจำหน่ายอย่างเปิดเผยเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคมในปีเดียวกันนั่นเองค่ะภาพบนสแตมป์นะคะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าวิกตอเรีย พระราชินีของประเทศอังกฤษ มูลค่าของสแตมป์ดวงหนึ่งคือ 1 เพนนีค่ะ พิมพ์ด้วยหมึกสีดำ ด้วยเหตุนี้นะคะจึงมักเรียกกันว่า Penny Black หรือว่าสแตมป์เพนนีดำนั่นเองค่ะ
สะสมตั้งแต่10 กว่าขวบ ครับ นี่60 กว่าแล้ว <laughs> ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น ทีนี้ไม่เคยเห็นก่อนแพงที่สุดเลยเหรอเนี่ย75 ล้านเลยเหรอ ไม่น่าเชื่อนะ
นอกจากเรื่องราวของสแตมป์ที่มีราคาแพงแล้วนะคะ วันนี้นางได้เก็บภาพสแตมป์ดวงแรกของประเทศไทยมาด้วยละค่ะ ช่วงแรกๆนะคะ ก็จะใช้สแตมป์ในประเทศไทย ซึ่งก่อนที่ไทยจะมีกิจการสแตมป์นะคะ เราจะใช้สแตมป์ของประเทศอังกฤษค่ะ จะพิมพ์ด้วยอักษร B แทนคำว่า Bangkok ค่ะเป็นสแตมป์ของกงสุลอังกฤษค่ะ ถ้าส่งมาประเทศไทยนะคะ ก็ต้องตีตราว่า B จากนั้นนะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ทรงมีพระราชดำริว่ากิจการไปรษณีย์ควรที่จะเป็นของคนไทยเองมากกว่า เพื่อปกป้องความลับทางราชการนะคะ ไม่ให้รั่วไหลค่ะ จึงได้ทรงสถาปนากิจการไปรษณีย์ไทยในปีคศ 1883 หรือว่าในวันที่ 4 สิงหาคม 2426 คือ 30 ปีที่แล้วค่ะและสแตมป์ชุดแรกของไทยนะคะ ชื่อว่าชุดโสรสนะคะ ประกอบด้วยราคา 1 โสรส 1 อัด 1 เสี้ยว ซีกหนึ่งสลึงหนึ่งและเฟื่องหนึ่งนะคะ แต่ว่าในวันนั้นนะคะ เนื่องจากสแตมป์ราคาเฟื่องหนึ่งส่งมาไม่ทันกรมไปรษณีย์จึงงดใช้และนำมาจำหน่ายเพื่อการสะสมในภายหลังค่ะสแตมป์ชุดโสรสนะคะ เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พินพระพักตร์เบื้องซ้ายภายในวงกรอบรูปไข่ค่ะ ตัวหนังสือและตัวเลขนะคะ ใช้อักษรและเลขไทยล้วนๆค่ะ ด้านหลังนะคะ ไม่มีกาวแล้วก็ไม่มีลายน้ำอีกด้วยค่ะ ภายหลังนะคะ ประเทศไทยพิมพ์สแตมป์มาเพียงแค่ส่งจดหมายเท่านั้น แต่ภายในงานนะคะยังมีสแตมป์ที่พิมพ์ออกมาเพื่อการสะสมเป็นที่ระลึกชุดแรกค่ะ นั่นก็คือชุดราชมังคลาภิเษกนะคะ เป็นวันที่เปิดพระบรมรูปทรงม้าค่ะ
ก็ดีค่ะ ได้เห็นสแตมป์ที่ไม่เคยเห็น
ก็คนที่ชอบเขามีโอกาสมาดูอะไรเยอะๆหน่อยเนาะ แล้วคนที่ยังไม่สะสมก็คิดว่าเริ่มสะสม ก็ มีข้อดีเยอะค่ะ
อ๋อดีมากเลยครับเพราะว่า ไม่เคยเห็นก็ได้เห็น เพราะว่าสิ่งพวกนี้มันหาดูหาชมยากอะ
จากบรรยากาศโซนสแตมป์ที่หายากที่นางนำมาฝากแล้วนะคะ ภายในงานนะคะยังมีโซนอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งงานนี้นะคะจะจัดไปจนถึงวันที่ 14 สิงหาคมนี้ค่ะ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สนใจจะมาดูสแตมป์จากทั่วโลกแล้วก็สามารถมาได้ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนชั้น 5 นั่นเองค่ะ งานดีๆ แบบนี้บอกได้เลยว่า 10 ปีมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าพลาดครั้งนี้ต้องรอไปอีก 10 ปีนะคะ อย่าหาว่านางไม่บอกนะ แต่ตอนนี้นะคะนางขอตัวไปส่งจดหมายแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วกลับมาพบกับนางได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
โอ้
น้องนางไปส่งจดหมาย ไม่ได้ส่งซองผ้าป่านะ ไม่ถึงนะอย่างนั้นน่ะ
ดูน้องนางจะลำบาก
แต่งานมีถึงวันพรุ่งนี้ใครที่ชื่นชอบการสะสมสแตมป์ก็สามารถไป
<laughs> ครับ ไปชมกันได้
ร่วมงานได้นะคะ
ได้ความรู้ด้วยนะครับ เพราะว่าเรื่องของการสะสมเนี่ยมันบ่งบอกถึงยุคสมัยการเปลี่ยนแปลงด้วย มันก็สะท้อนอยู่ใน
ไม่ค่อยชอบสะสมสแตมป์อ่ะ
ดวงตาสแตมป์
ชอบสะสมสตังค์ แต่ไม่ค่อยมีให้สะสมเลยทุกวันนี้ ก็จะยืมพี่ซะหน่อย
เข้าท่าไอ้ตรงหลังเนี่ยน่ากลัว <laughs> นะครับวันนี้ส่งท้ายกันด้วยกิจกรรมการกุศลโครงการดีๆของ
ดีๆ กับ Spring News อาสานะคะ
Spring News ครับ
ก็โครงการ Spring News อาสาต่อเติมฝันปันความรู้
ครับ
ของเราใกล้แล้วนะคะ เราจะไปกันที่โรงเรียนนะคะ ที่จังหวัดตากกันนะคะ
ครับ
แต่ว่าปีนี้เนี่ยเรามีโครงการดีๆแบบนี้ก็มีพันธมิตรผู้ใหญ่ใจดีกับของกับเราเหมือนกัน ก็คือโรงพยาบาลสมุทรสาครนะคะ
ครับ
ก็เปิดจุดรับบริจาคค่ะเพื่อสมทบทุนนะคะ ในการสร้างห้องเรียนสาขาแม่สลิดคีแล้วก็ซื้อเครื่องนุ่งห่มกันหนาวให้กับน้องๆนะคะในถิ่นทุรกันดารด้วยนะคะ
ครับ
อยากรู้ว่าเป็นยังไงโครงการดีๆแบบนี้ไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
ครับ
สปริงนิวทีวีร่วมกับโรงพยาบาลสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งเป็นหนึ่งในพันธมิตร เปิดบูธโครงการ Spring News อาสา ต่อเติมฝันปันความรู้ เพื่อรับบริจาคทุนทรัพย์ สมทบทุนในการสร้างห้องเรียนสาขาแม่สลิดคี โรงเรียนแม่สลิดหลวง อำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก และซื้อเครื่องนุ่งห่มกันหนาว มอบให้กับผู้ประสบภัยหนาว ในถิ่นทุรกันดารตามวัตถุประสงค์โครงการ ในกิจกรรมครั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายโมลี วณิชสุวรรณผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรสาครและทีมเจ้าหน้าที่พยาบาลมาร่วมเชิญชวนประชาชนผู้รักสุขภาพที่มาใช้บริการในโรงพยาบาลให้ร่วมแบ่งปันน้ำใจในโครงการ Spring News อาสาด้วย
ซึ่งเห็นได้ทำมา 9 ปี ก็ได้เห็นความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด แล้วก็ช่วงหน้าหนาวเป็นช่วงที่ผมว่ามันค่อนข้างทรมาน อากาศเนี่ยมันทรมาน คนไข้มีความเสี่ยงที่จะติดเป็นโรคไปนู้นนี่นะให้ ในส่วนโรงพยาบาลเราก็ได้ทำวันนี้ได้ทำหลายอย่าง เช่นเราได้ตั้งตู้รับบริจาค นะครับ เพื่อจะได้มีเงินทุนสนับสนุนไปให้กับคนที่เขายากไร้ ในที่ภาคเหนือนะ ที่อากาศหนาวเย็นที่เครื่องนุ่งห่มเขาไม่เพียงพอเขาได้เงินไปซื้อของพวกนี้ มาบรรเทาชีวิตเขาให้มีความอยู่ที่ดีขึ้น
สำหรับประชาชนทั่วไปสามารถร่วมแบ่งปันน้ำใจได้โดยการสมทบทุนบริจาคได้ที่จุดรับบริจาคโรงพยาบาลสมุทรสาครหรือที่ Spring News TV
เป็นโครงการดีๆนะครับตอนนี้ก็
ค่ะ ตอนนี้เริ่มมีคนที่จะบริจาคกันเยอะเลยทีเดียวนะคะ
คืบหน้ามาเรื่อยๆแล้ว ใช่
เดี๋ยวเราจะลงพื้นที่ไปด้วยที่จังหวัดตากนั่นเองก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือน้องๆนั่นเอง
ครับ อืม
ย้ำกันอีกทีนะคะคุณผู้ชมที่สนใจเนี่ยนะคะ
ครับ
สามารถที่จะร่วมบริจาคกันนะคะ ได้ที่บัญชีกองทุนเพื่อผู้ประสบภัย ประเภทบัญชีกระแสรายวันนะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาอาคารซันทาวเวอร์เลขที่บัญชีค่ะ 274-3-00138-3 นั่นเอง
ครับแล้วก็วันนี้นะครับเราก็มีของรางวัลนะครับมามอบให้กับคุณผู้ชมแฟนรายการ
ค่ะ
ThailandOnly กันด้วยนะครับใครที่ติดตามกิจกรรมดีๆของ
ฟังดีๆ เรามีคำถาม ค่ะ
Spring News เมื่อสักครู่นี้นะครับนั่นก็คือ
ถามว่า
ถามว่า
ถามก่อน
ล่าสุดเนี่ยนะครับโครงการ Spring News อาสาเนี่ยต่อเติมฝันปันความรู้นะครับได้เปิดจุดรับบริจาค ที่โรงพยาบาลอะไร
นี่เมื่อกี้เพิ่งพูดไปเอง
โอ้ชัดเจนเลยนะครับคนที่ตอบถูกเนี่ยเรามีช้อยให้ด้วยไม่ใจร้ายจนเกินไปนะครับข้อกนะครับโรงพยาบาลสมุทรสาครนะครับข้อขอโรงพยาบาลสมุทรปราการ
อ๋อเออจะ ยากไหม อืม ค่ะ
มีเหรอ
บ้านดิฉัน
มีไหม
ไม่เหมือนไม่มีนะ
ข้อ 3นะครับคอควายโรงพยาบาลสมุทรสงครามนั่นเองนะครับคุณผู้ชมที่ตอบถูก
สามสมุด ค่ะ
และตอบเข้ามาเป็น2 ท่านแรกนะครับเรามีเนี่ยนะครับจาน
สองท่านแรกอ่ะได้ไปเลย จาน
ดาวเทียม
ข้าวไม่ใช่จานดาวเทียม
PSI นะครับรุ่น O2 นะครับ
โหรุ่นใหม่
ให้คุณผู้ชมด้วยนะครับ2 ท่านแรกที่ตอบถูกเข้ามานะครับรางวัลละ1ท่าน
ค่ะ ส่ง SMS
เข้ามาที่
นะคะ
SMS นะครับ 4108111 นะครับสองท่านแรกเท่านั้นที่ตอบถูกนะครับ
โอ
ฟรี้เลยไปติดตั้งให้ฟรีด้วยนะครับ
อยากได้จังเลย
น้องกิฟจะปีนขึ้นไปที่หลังคาบ้าน แล้วก็ติดตั้ง
ปั๊บ จานยังอยู่แต่หลังคาคุณผู้ชมอาจจะพัง เลือกเอาจะเอาอะไรไม่ใช่
ให้เจ้าหน้าที่ดีกว่านะครับอ่ะผู้ชมก็ติดตามแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราเอารายชื่อผู้โชคดีเอามาประกาศกัน
มาเฉลยกันนะคะถือว่าติดตั้งให้ฟรีกันถึงบ้านเลยนะคะมูลค่าก็หลายพันบาทด้วยกัน
ใช่ครับและตลอด
ค่ะ
ช่วงเดือนนี้นะครับจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยเราก็จะมีของรางวัลที่น่าสนใจแบบนี้นะครับมาแจกคุณผู้ชมตลอดเลยนะครับติดตามรายการได้รับรองว่าแหมได้ความรู้ได้ความสนุกสนานแล้วก็ยังมีของรางวัล
ค่ะ แจก มาแจกตลอด ค่ะ โดยเฉพาะจานดาวเทียมไปดู Spring News ของเรานะชัดเจน
ส่วนเดือนต่อไปเราจะมีส้อมมีช้อนมาแจกตามไป
ก็ครบพอดีรับประทานอาหารอร่อยไม่ใช่ <laughs> จานดาวเทียม
แต่เราเตรียมนะ
นะ
นะครับก็รอลุ้นรายชื่อผู้โชคดีแล้วกันวันนี้ก็
ค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ
ครบถ้วนครับกับสารพันข่าวสารทุกทิศทั่วไทย
หาดูที่ไหนไม่ได้มาดูที่นี่ Thailand Only ที่นี่ที่เดียวค่ะ
Thailand Only ที่นี่ที่เดียวครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ